หัวตาปะ MEILINDA ออกอายแชโดว์มาใหม่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 พาเลต4เฉดสีเนาะ แต่ว่าสีที่เข้าตาเราคือเบอร์ 03 เฮ้ย มันแบบ winter วินใจมาก เดี๋ยวมาลองกัน แต่งกันขำๆเนาะ อันนี้ก็คือแบบมันก็มีอยู่แล้วนิดนึงนะคะ แล้วเนื้อเขาอะแปลกมากเลย มันเป็นเหมือนแบบหยุ่ยๆอะทุกคน แล้วก็พอทาไปแล้วมันจะเซตตัวเป็นแป้งนะ รู้สึกว่าถ้าจะให้ทาให้มันออกมาเป็นฟ้าแบบฟ้าตะโกนเลยอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าทาเป็น base ไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วสีที่ฉันอยากเล่นมากที่สุด นี้เลย หัวตาปะ ระเบิด ระเบิดหัวตาจ้ะแม่ นี่คืออะไรอ่ะ My God เวอร์อะ เวอร์มาก แตะแทนไฮไลท์ได้ปะ ไปเรื่อยละ แต่แบบสำหรับความเป็นไฮไลท์เม็ดอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งลองอันนี้ไหม อันนี้จะออกม่วงมากกว่า สายชอบแต่งหน้าแฟนซีปาร์ตี้คอสเพย์อันนี้พี่ว่าเลิศเลยล่ะ